บทที่ 92 ดวงจิตที่ถูกย้าย พื้นที่หมายถึงโลกของเธอที่เปรียบเสมือนเป็นจุดศูนย์กลางของมหาจักรวาลหรือเอกภพ หรืออีกนัยยะหนึ่งคือเป็นจุดกำเนิดทางพลังงานในการขับเคลื่อนเอกภพให้หมุนรอบตัวเองและสามารถดำรงอยู่ได้ ซึ่งขณะนี้มันได้เข้าสู่ความเสื่อมสูงสุด ที่ไม่สามารถเสื่อมมากไปกว่านี้อีกแล้ว ประจวบเหมาะกับเวลาที่หมายถึงมหาจักรวาลหรือเอกภพนี้มันได้เคลื่อนมาถึงจุดจุดหนึ่ง ที่จะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มันคือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนทั้งระบบ หากไม่เปลี่ยนทั้งระบบ หรือเปลี่ยนเฉพาะเพียงแค่บางส่วน พลังงานอาจจะไม่เพียงพอต่อระดับพลังงานใหม่ โลกได้เดินทางมาถึงทางเลือกครั้งสำคัญที่จะมีแค่สองทางเท่านั้นคือ 1. เปลี่ยนระดับพลังงานของคนทั้งโลกให้สูงขึ้นไปทั้งหมด หรือ 2. ปล่อยให้ดับสูญกันไปทั้งระบบ ซึ่งแน่นอนต้องไม่ใช่ทางเลือกที่สองแน่นอน ดังนั้นภารกิจของเธอจึงเป็นภารกิจที่ท้าทาย เพราะการจะเปลี่ยนคนทั้งโลกนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ท่านบอกว่าโลกจะไม่มีวันดับสูญ แล้วถ้าผมไม่สามารถยกระดับคนทั้งโลกให้สูงขึ้นได้ตามที่ถูกกำหนดไว้ จะเกิดอะไรขึ้นครับ ผมถาม ฉันและเหล่ารูปธรรมชั้นสูงจากสมาพันธ์แกแลคติกทั้งหมด จะไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้นอย่างเด็ดขาด ซึ่งหน้าที่ของพวกเธอตอนนี้เปรียบเสมือนเป็นผู้ที่จะพิสูจน์ให้จักรวาลเห็นว่ามนุษย์โลกทุกคนสามารถยกระดับได้ เธอต้องมาทำหน้าที่แก้ต่างให้มนุษย์ทุกคนว่าพวกเขาพร้อมที่จะเข้าสู่สนามพลังงานใหม่แล้ว เธอมาเพื่อขอโอกาสให้กับมนุษย์ทุกคน ถึงแม้ว่าเธอจะยังไม่เห็นความเป็นไปได้เลยก็ตาม นั่นสิครับ ผมพูด แต่ถ้าหากเกิดกรณีอย่างที่เธอว่าจริงๆมันก็มีความจำเป็นจะต้องย้ายดวงจิตของผู้ที่ไม่ยอมยกระดับนั้นไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมกับเขา ซึ่งจะเป็นตำแหน่งปลายสุดของขอบมหาจักรวาล เพราะตำแหน่งนี้จะไม่ใช่จุดกำเนิดพลัง แต่จะเป็นส่วนท้ายสุดของเอกภพ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ได้รับอิทธิพลทางพลังงานจากจุดศูนย์กลางเท่านั้น โดยสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ณที่แห่งนั้น ยังนิยมการแข่งแย่ง นิยมการเอาเปรียบ นิยมการเข่นฆ่าทำลายกัน ซึ่งเขาอาจจะรู้สึกแปลกใจในช่วงต้น เพราะจู่ๆเขาก็ได้ไปเกิดบนโลกใหม่อีกโลกหนึ่งที่ไม่คุ้นเคย แต่ฉันขอบอกไว้ก่อนว่า สภาพภูมิอากาศ ภูมิประเทศของโลกแห่งนั้น อาจจะไม่เหมือนกับโลกที่เป็นอยู่ในขณะนี้สักเท่าไหร่ เพราะที่นั่น ในเวลากลางวันจะมีท้องฟ้าเป็นสีเหลืองส้ม และเป็นสีแดงเข้มเหมือนเลือด ในเวลากลางคืน เนื่องจากชั้นบรรยากาศที่นั่นเป็นกรดชนิดหนึ่งที่มีความหนาแน่นสูง มันจึงเปรียบเสมือนเป็นเกราะ ป้องกันรังสี ทั้งความร้อนและรังสีที่ไม่พึงประสงค์อื่นๆ จากห้วงอวกาศไม่ให้เข้ามาทำลายชีวิต อากาศที่พื้นผิวดาวที่เย็นที่สุดจะเริ่มต้นที่ประมาณ 50 องศาเซลเซียส และสูงสุดไปถึง 100 องศาเซลเซียส แต่คนที่ไปเกิดที่นั่นจะมีร่างกายใหม่ที่ทนต่อความร้อนได้สูง และทนต่อความเป็นกรดได้ดี ผิวหนังเขาจะหนาและด้าน คล้ายกับเกล็ดของสัตว์เลื้อยคลาน อาหารที่เขาใช้กินเพื่อประทังชีวิต จะมีลักษณะเป็นกึ่งพืชกึ่งสัตว์ มันจะเกาะติดอยู่ตามโขดหินที่ชื้นๆ มีลักษณะเป็นเมือกเหนียวๆ มีกลิ่นค่อนข้างเหม็น สัตว์อื่นๆที่อยู่ที่นั่น แม้แต่นกตัวเล็กๆ ก็จะมีสัญชาตญาณแห่งการล่ามาตั้งแต่กำเนิด พวกมันจะล่าทุกอย่างที่กินได้ ดังนั้นมนุษย์ที่ไปอาศัยอยู่ที่นั่น จะต้องระวังตัวจากสัตว์ร้ายตลอดเวลา เพราะอาจจะถูกฆ่าเป็นอาหารได้ทุกวินาที โห ฟังดูแล้วไม่น่าอยู่เอาเสียเลยนะครับ ที่จริงดวงจิตที่ถูกย้ายไปอยู่ที่นั่น จะไม่รู้สึกอะไรมากนัก เพราะพื้นฐานการใช้ชีวิตของพวกเขาก็เป็นแบบนั้นกันอยู่แล้วคือ ทุกวินาที พวกเขาจะมีแต่ความระแวดระวัง วิตกกังวล ทุกชั่วโมง เขาจะคิดแผนการเข่นฆ่า เอารัดเอาเปรียบ เพื่อเอาตัวรอดกันอยู่แล้ว ดังนั้นเขาจึงคุ้นชินกับสิ่งแวดล้อมใหม่นี้ได้ไม่ยาก แต่จะเป็นจิตมนุษย์แค่ส่วนน้อยที่ถูกย้ายไป เพราะมนุษย์ส่วนใหญ่ที่สามารถยกระดับจิตสำนึกได้ทันเวลา หากคิดเป็นอัตราส่วนจะต้องมากถึง2 ใน 3ของโลก หรือประมาณ 5-6 พันล้านคน จากจำนวนประชากรทั้งหมดบนโลกปัจจุบัน และนี่คือภารกิจของเธอ 6,000 ล้านคน ผมจะเอาปัญญาที่ไหนไปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนั้นล่ะครับ ผมทวนคำพูดด้วยความตกใจ ปัจจัยแรกที่สำคัญที่สุดคือตัวเธอ ปัจจัยที่สองคือเพื่อนๆของเธอ ปัจจัยที่สามคือความพร้อมทางด้านเทคนิควิธีการ หรือที่เธอเรียกว่าเทคโนโลยี เมื่อไหร่ที่ปัจจัยทั้งสามประการมาบรรจบกันในจุดที่เหมาะสม เธอจะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว และกินพื้นที่ได้อย่างกว้างขวาง ท่านโพเชพูด ท่านครับ ผมบอกตามตรงนะครับ สิ่งที่ท่านพูดมาทั้งหมด ผมยังไม่เห็นความเป็นไปได้เลยแม้แต่น้อย และมันก็ทำให้ผมเกิดความลังเลใจอย่างบอกไม่ถูก จากแต่เดิมที่เคยคิดว่าให้วางใจ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด เป็นไงเป็นกัน จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่สมองและสองมือจะทำได้ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นความคาดหวัง เพราะเหมือนคนทั้งจักรวาลกำลังมาอยู่ในความรับผิดชอบของผม แล้วถ้าหากผมทำไม่สำเร็จ หรือหากผมไม่เป็นจุดเริ่มต้น ทุกอย่างบนโลกก็จะล่มสลายไป ท่านยังจะให้ผมวางใจได้อยู่อีกหรือครับ ผมพูดระบายความรู้สึก เธอจงวางใจในศักยภาพของจิตวิญญาณที่แท้จริงของเธอ เพราะเขาได้สั่งสมทักษะและประสบการณ์ต่างๆมากว่า 2,500 ปี เพื่อการนี้โดยเฉพาะ จิตวิญญาณของเธอ เขาตื่นเต้นที่จะได้ทำสิ่งนี้ และดีใจที่จะได้พิสูจน์ความสามารถของเขาให้โลกได้รับรู้ นอกจากตัวเธอแล้ว ก็ยังมีเพื่อนๆของเธออีก 1,249 คน ซึ่งแต่ละคนก็ได้สั่งสมทักษะและประสบการณ์ในแต่ละด้านไว้อย่างเต็มเปี่ยมเช่นกัน เพื่อนของผมอย่างนั้นหรือครับ และผมไปตกลงกับเขาตอนไหน เรื่องราวเป็นอย่างไร ท่านพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับ ผมถาม เธอจงไปสัมผัสมันด้วยตัวเอง นับจากนี้เถอะ ท่านโพเชเริ่ม